大和型3番艦の信濃と申す。はあ。ยินดีต้อนรับสู่JikJagผู้บัญชาการ
ติงกอบลินเจ้าเหนือหัว พลังคงเหลือ 2,700
ถึงแม้จะโดนเหล่านักบุญดาบได้ทำการโจมตีมันให้บาดเจ็บปางตายแล้ว แต่พลังของมันก็ยังคงเยอะอยู่ดี ไอ้กบลิ้นขยะนี่ประมือกับข้าได้จริงๆ ทำไมพลังของมันถึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เวนฮะ อะข้าไม่อยากจะเชื่อว่าข้าเจ้าเหนือหัวจะพ่ายแพ้ต่อไอ้ ในที่สุด ที่นี่ไม่มีพลังให้เติมหรือพัก ถ้าโดนจุดสำคัญ ฉันตายได้ทันทีเลย ถ้าแกไม่มีประโยชน์กับฉันจริงๆแล้วล่ะก็ ป่านนี้ฉันคงทำลายหัวใจของแกไปแล้ว กอบลินระดับเจ้าเหนือหัวนี่ ฉันปล่อยให้เธอจัดการเลย เฮ้อ ทำไมล่ะ ไม่ผนึกวิญญาณของมันลงในแหวนนั่น เพื่อเพิ่มพลังให้ตัวเองหรอกเหรอ ยังไงซะแผนก็สำเร็จไปแล้ว มีการเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะ ทีมนักล่าของนักบุญดาบนั้นเข้ามาแทรกแซงในครั้งนี้ ฉันถูกเปิดเผยตำแหน่งแล้ว หนึ่งในปาร์ตี้ของนักบุญดาบหญิงนั้น มีชายคนหนึ่งชื่อมาโก้ มีความสามารถในการหลอมรวมเข้ากับผืนพิภพ เราสามารถหาตัวมันได้ง่ายโดยการมุดผ่านพื้นดิน เฮ้อ แล้วแผนต่อจากนั้นล่ะ ไอ้เจ้านี่น่ะมาจากมหาสุสานใช่ไหมล่ะ เราจะยืมสถานะของไอ้เจ้านี่ แล้วให้จากมหาสุสานจัดการพวกนักบุญดาบแทนล่ะ ฮะ แผนนี้มันไม่เสี่ยงเกินไปหรอกเหรอ ทางที่ดีอย่าไปข้องเกี่ยวกับมหาสุสานจะดีกว่านะ มันมีแค่ทางนี้แล้วที่ดีที่สุด ง่ายๆ ก็แค่ควบคุมไอ้เจ้ากอบลินเจ้าเหนือหัวนี่ ให้ไปแจ้งต่อมหาสุสานและเสนอของตอบแทนให้เป็นแหวนเวทมนต์แก่พวกนั้น และปล่อยให้พวกมันนั้นล้างแค้นแทนพวกเราก็พอ <laughs> ฉันเนี่ยทำอะไรนายไม่ได้จริงๆ สมแล้วที่เป็นนายที่มีความคิดเช่นนี้ ก็ได้ฉันจะทำตามที่นายว่ามา อันนี้แอดดูของอิงมาอิงแปลแบบว่าเป็นจุดไข่ปลาครับทุกคนแอดเลยไม่รู้ว่าแอดจะพูดเลยนะครับแอดก็เลยทำเป็นสวดๆไปนะครับ จงตื่น ข้าพเจ้าเป็นข้ารับใช้ที่ภักดีที่สุดขององค์ราชัน ข้าจะปฏิบัติตามคำสั่งของท่านราชันอย่างแน่นอน
ติ้งขณะนี้ host ได้สะสมแต้มชีวิตไว้ 300 แต้ม ติ้งอัญเชิญ monster ระดับ 6 ที่เชื่อฟังคำสั่งของ host ได้สมบูรณ์
ควรจะแล่ไอ้เจ้านี่มาป้องกันตัวเองดีไหมนะ ช่างมันเถอะ พลังของ monster ระดับ 6 ก็พอๆกับกอบลินระดับเจ้าเหนือหัวนะ ต่อจะให้อัญเชิญมา3-4ตัว ก็ใช่ว่าจะสามารถเอาชนะนักบุญดาบได้ ปัจจัยต่างๆก็ไม่เที่ยง พัฒนาตัวเองจะดีกว่าเยอะ งั้นก็หา skill สัก skill แล้วกัน
กลายพันธุ์เหนือธรรมชาติ สามารถขโมยอวัยวะของฝั่งตรงข้าม เพื่อหลอมรวมเข้ากับร่างกายของตนได้ แต่ละอวัยวะจะได้รับค่าสถานะที่เพิ่มขึ้นในระดับหนึ่ง แต่ไม่สามารถได้รับทักษะพรสวรรค์ของอีกฝ่าย และไม่ส่งผลต่อรูปลักษณ์ของตัวเอง ติง โลหิตแห่งความเสื่อมสลาย การโจมตีมาพร้อมกับเอฟเฟกต์การเน่าเปื่อยทำให้ความสามารถศักดิ์สิทธิ์ของศัตรูไร้ผล ลดค่าสถานะทั้งหมดของศัตรู และสร้างความเสียหายเพิ่มเติมแก่เป้าหมายที่ได้รับเอฟเฟกต์การเน่าเปื่อย
หลอมรวมเหนือธรรมชาติอย่างนั้นเหรอ ฟังดูแล้วก็ไม่ค่อยแข็งแกร่งสักเท่าไหร่ แต่มันจะทรงพลังเป็นอย่างมากเลย ถ้ารวมกับความสามารถในการกลืนกินยีนของฉันนะ อย่างเช่นก็รวมกับปีกของมังกร จากนั้นก็ใช้ skill การกลืนกินของฉัน เพื่อกลืนกินความสามารถของปีกนี่ หรือประสานเข้ากับดวงตาของเมดูซ่า จากนั้นก็กลืนกินความสามารถในการกลายเป็นหินของนาง แต่ยังไงซะโลหิตแห่งการเสื่อมสลาย ดูเหมือนว่าจะเป็นหนทางเดียวที่จะสามารถต่อต้านความสามารถศักดิ์สิทธิ์ของนักบุญดาบได้ แต่หลอมรวมเหนือธรรมชาตินี่ก็ดีเหมือนกัน ฉันก็ไม่เคยหลอมรวมร่างกับ monster ตัวไหนมาก่อน ช่างมันเถอะ ตอนนี้ต้องเลือกสิ่งที่สำคัญที่สุด
ติงแลกเปลี่ยนโลหิตในการเสื่อมสลายเสร็จสิ้น ติงขอแสดงความยินดีกับ host ที่ได้รับ skill ปาฏิหาริย์แห่งชีวิต ได้รับคะแนน 300 แต้มชีวิตกลับคืน
ยาฮู เฮ้ย เจ้าระบบ นี่นายให้ฉันเป็นของแถมเหรอเนี่ย300แต้มมันน่ะ <laughs> ฉันเนี่ยรักนายจะตายอยู่แล้วนะเว้ย ถ้าเป็นมนุษย์แล้วล่ะก็ไม่สิ ถ้าเธอเป็นผู้หญิงแล้วล่ะก็ ฉันจะยกให้เธอเป็นเมียหลวงของฉันเลย ฮะ หัวหน้าจะมีเมียหลวงอะใครอะหัวหน้ามีเมียหลวงไม่ใช่แล้วเหรอ
ติงแลกเปลี่ยนการหลอมรวมเหนือธรรมชาติเสร็จสิ้น
<laughs> มันแก้ปัญหาข้อขีดจำกัดการกลืนกินของยีนกอบลินได้พอดี สองความปรารถนาของฉันเป็นจริงในรวดเดียว แจมเมล หัวหน้า มีอะไรหรือเปล่าคะ <laughs> เปล่าหรอก เมียหลวงอะไรหรอคะไม่มีอะไร เมียหลวง ลินเทียน หรือว่าอยากจะตอกฉันคืนนี้ไหม